ได้บักหุ่งพี่น้องสิเอาไปแลกบักทุเรียนมาลำบอย เป็นตาได้กินบ่น้อข่อยเอาบักหุ่งมาแลกบักทุเรียน
อืมบ้านะ
หืม
มันห่อนเจะของบ่ล่ะ
เฮ้ย
เอา
คือเป็นตาแซ่บแต่บ่พอเอาอยู่บ่
อ้าย เอามาแลกบักทุเรียน
มาแหลกมาเหลือกอีหยัง
เอา
มึงมาคุมาทุเรียนกูถุงละจักบาท
เอาเจ้าคือว่าบ่มีผู้กินน้ำเจ้าข่อยยังว่าใจดีดินี่
ถุงละจักบาท
ก็เห็นอยู่เยก็เห็นอยู่เยก็เห็นอยู่
เอาข่อยใจดี
กองไปหันละ
เอาแฟนเอาอีจะเป็นเห็ดแห้งอ้ายมันหวานแท้ดินี่วิซ้ำหมด
หวานมันกับว่าหวานเท่าบักทุเรียนกูดอก
อุ้ยอย่างแต่ว่ามีบักทุเรียนหลายคัน เจ้าคือนอนเฝ้าข่อยย่ามัน
แต่กี้กูก็มีคือกันล่ะบักฮุงฮันแล่นกูปลูกคือกันล่ะ
เดี๋ยวนี้มีบ่
กูกินทุเรียนล่ะกูจะไปสนใจมะละกอเน่าๆเฮ็ดหยัง
ฮอลแลนด์แต่แซ่บก็ดอ
หงตำสิฮ้อนแล่นฮ้อนอีหยัง
อีเหลียงอุยหุยอยู่
บ้าวสอนมานี่
เอาสัตว์แม่มาล่ำเราบ่เอาดอก
เอาให้ข่อยหมดบ่นี่
เอาเอาไปโลดให้แม่มาล่ำ
ป้าดโทงสิได้หลายเอามากินเนี่ยย่างสิบ่เมียบ่สันได้บักนี่ดอก
อันได้บักทุเรียน เอาได้บักฮุงสิเมียติแม่ เอาเมียซะแม่ อันหมูกระทะเอาสิห่อเอาดอก
เขาก็สิมาหอดก็สิฮอดบ่เจ้า
ห่อโลดอ่างแต่ว่าได้กิน
บ้าวฝากไว้นี่แน่เด้อนี่
ครับ
อีหยัง
อย่ามาเอาของข่อย
ครับครับ
อ่างแต่ว่าได้กินบัก
เด้อนี่
คืออะไรวะคืออะไร
ทุเรียน
แม่มันหยังนี่
มันฝากไว้สุดท้าย
ฮะ
นี่
ไม่ยังนะ
แม่นหยังนี่
เอาเป็นปลาหมึกบ่
ปีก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 ปลาหมึก
แม่นอยู่บ่ มันคือปลากระเบนแม่นบ่
กินของเมืองดูมาลำบ่อย
คือมีหลายแนวแต่แม่
ปลากระเบนอยู่หน้าเจ้ามีใบฮะ
อืม
อยู่หน้าเจ้ามีบ่
นี่หยังบ่เรียกปลากระเบนมันก็เรียกปลาทูแหม
บ่พอตึกมาปนหรอบ่ซั่นหมดไป
โอ้ย
มึงถามกูหยังถามมึงผู้ถือกินกู
ไอเปียดออก
มันมีตัวเดียวแตั้งมือนั่นล่ะ อุ้ยขนายปะทูขนายปะทูน้ำจืด